คืนนี้นะคะเราจะทำการกินหมูกระทะไปพร้อมกับการดูหนัง เราจะเอาโปรเจคเตอร์เครื่องนี้ฉายไปที่เต็นท์ของเรา ใช้งานง่ายมากเพื่อเป็นการสร้างสีสันในการแคมปิ้งของเราไปดูหนัง เราดูหนังตลกก็ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีพาเพลินนะคะ ช่องที่จะพาคุณไปเพลินในทุกที่ วันนี้นะคะบินอยู่ที่ลานกางเต็นท์กระต่ายกินเนื้อจังหวัดกาญจนบุรีนะ อย่างที่เห็นนะคะเรามากันแบบ option จัดเต็มมากๆเลย แล้วก็มาเที่ยวผ่อนคลายทั้งทีเนาะมันก็ต้องมีกิจกรรมเพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับการเที่ยวของเราด้วย แล้ววันนี้นะคะบินก็เลยมีอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสาย
Okay.
camper อย่างเราอ่ะได้ผ่อนคลายกันบินก็เลยจะมาแนะนำสมาร์ทโปรเจคเตอร์ขนาดพกพาของ ViewSonic เปิดกล่องมาก็จะเจอนี่ค่ะตัวโปรเจคเตอร์นะ เลยมีซองใส่ให้ด้วย สวยจังเลย ตะแด นี่นะคะคือตัวโปรเจคเตอร์ของเราในวันนี้ แต่เดี๋ยวเราจะเอาไปเปิดใช้ตอนกลางคืนนะคะ รุ่นนี้นะคะคือโปรเจคเตอร์ขนาดพกพาของ ViewSonic นะ รุ่น m one plus G two ความพิเศษของเขาก็คือมีแบตในตัวสามารถใช้งานได้นานถึง หก ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพงในตัวเช่นกันของ Harman Kardon เลยนะ เขาใช้งานง่ายมากเลยนะคะ แค่เสียบ ยู เอส บี ที่เป็นสาย Type C นะ เข้ากับมือถือเราแล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับตัวโปรเจคเตอร์นี้ได้เลย หรือจะเชื่อมต่อแบบไร้สายก็ได้นะคะ แค่โหลดแอปของ ViewSonic ลงมือถือของเรา แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวโปรเจคเตอร์ แค่นี้เราก็สามารถดูหนังหรือดู YouTube ได้แล้วค่ะ ให้ดูความสวยของเขานะคะ
Okay.
ดูสีเรียบหรูดูดีมากเลย และตัวนี้เขาได้รับรางวัล Design Award คือรางวัลดีไซน์ยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยนะ วิธีใช้งานของเขาก็ง่ายมากเลยนะ แค่เปิดเครื่องแค่นี้เอง ดึงขาตั้งออกแค่นี้ก็สามารถเปิดเครื่องได้แล้วนะคะ และเดี๋ยวเขาจะมีเสียงรอฟัง ไพเราะมาก เสียงเปิดปิดเนี่ย ถ้าไม่ชอบก็สามารถปิดได้นะคะ เดี๋ยววิธีใช้งานแล้วก็ลูกเล่นต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันคืนนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าคืนนี้เราจะมานั่งกินหมูกระทะ แล้วก็เปิดหนังดูไปด้วย เอาจอใหญ่ๆเลย เรามาดูปุ่มที่ตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็จะมีปุ่มเปิดปิดลดเสียง เพิ่มเสียง แล้วก็แบล็กกลับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงผลแบตเตอรี่นะ มันก็จะมีแบตขึ้นกี่เม็ดกี่เม็ดอ่ะว่าไป ด้านข้างนะคะก็จะมีตัวเนี่ยปรับโฟกัสของจอนะคะ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าเราจะตั้งใกล้ไกลขนาดไหนเนี่ย เราก็สามารถปรับความคมชัดที่ตรงนี้ได้เลย หมุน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  ในฝั่งเดียวกันนะคะ ด้านข้างเปิดออกมาเราก็จะเจอ ช่อง Micro เอส ดี card นะคะ เราสามารถโหลดหนังมาใส่ เอส ดี card แล้วก็เสียบดูหนังตรงนี้ได้เลยนะ ช่องชาร์จตัวโปรเจคเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C เราสามารถใช้สาย Type C ชาร์จได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องเป็นสายของเขาด้วยนะ ถ้าเป็นสายโทรศัพท์มือถือเนี่ย ไฟไม่น่าจะพอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ตรงนี้เป็นช่องเสียบหูฟัง ในกรณีที่มาลานกางเต็นท์แล้วไม่อยากให้เสียงไปรบกวนคนอื่น เราก็สามารถเสียบหูฟังฟังคนเดียวได้นะคะ ช่องสุดท้ายก็จะเป็น
Okay.
ยู เอส บี Card Reader นะคะ เราสามารถโหลดเพลงหรือว่าหนังมาเสียบโดยตรงได้เลย ในกรณีที่ไปลานไหนแล้วแบบว่าเขาไม่มี Wi-Fi ให้หรือว่ามันเชื่อมต่ออะไรลำบากนะคะ ก็เสียบ ยู เอส บี Card Reader ดูหนังได้เหมือนกัน และตัวนี้นะคะที่ปินชอบมากๆเลยก็คือเขาตัวเล็กมากเลยกระทัดรัดพกพาง่าย ดูสิ ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดเดียวเองนะคะ เราสามารถพกใส่กระเป๋าสะพายสะพายไปที่ไหนก็ได้ มันไม่ใช่แค่แบบเราเอาไปแคมปิ้งนะ เหมือนแบบว่าเวลาเราไป present งานอย่างเงี้ยเราก็พกใส่กระเป๋าเอาไป present งานให้ลูกค้าที่ไหนก็ได้ สะดวกมากค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูคืนนี้กันว่ามันจะมี option อะไรบ้าง ปินจะมาใช้งานให้ดูนะคะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be.
คืนนี้นะคะเราจะทำการกินหมูกระทะไปพร้อมกับการดูหนัง เราจะเอาโปรเจคเตอร์เครื่องนี้ฉายไปที่เต็นท์ของเรา ฟินมากแน่ๆ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But
เนี่ยเราก็มาเตรียมการจะฉายหนังคืนนี้แล้วนะคะ เราจะทานหมูกระทะไปด้วย แล้วก็ดูหนังไปด้วย จริงๆ เจ้าตัวโปรเจคเตอร์ m วัน plus G ทู เนี่ยเขามีขาตั้งให้อย่างที่เราเปิดให้ดูรอบแรกนะคะ ก็คือเขาจะปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา แต่ว่าทีเนี้ยโต๊ะเรามันเตี้ยใช่ไหมแล้วด้วยเต็นท์ของเราอ่ะมันไม่ใช่มุมฉาก มันเป็นเต็นท์ทรงกระโจมนะ เราก็เลยต้องปรับให้มันสูงขึ้นมา อันนี้คือขาตั้งกล้องปกติเลย แต่ว่าสามารถต่อกับตัวโปรเจคเตอร์ได้ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเราเปิดด้านหน้าเขาเนี่ยก็คือมันมันก็คือเปิดเครื่องแล้วอ่ะ ชอบเสียงมาก เก็บไว้ด้านหลัง เรียบร้อย ดูดี สวยมาก
Downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more.
โอ้ยฟินมาก
ลมเย็นไหม
ลมเย็น หืม อร่อยมาก ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าแสงมันยังมืดไม่พอที่เราจะฉายหนัง ทีนี้ก็เลยแบบนั่งกินกันเงียบๆไง เรามาเปิดเพลงฟังกันดีกว่า เราจะเปิดด้วยการเอาโทรศัพท์ของเรานะคะ เชื่อมต่อบลูทูธกับตัวโปรเจคเตอร์นี่ แล้วเราก็จะฟังเพลงกัน ชิลๆ เริ่มเลย นี่นะคะเราจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธ เอ่อเจ้าตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยกับโทรศัพท์ของเราโดยการใช้รีโมทเลือกไปที่บลูทูธ แล้วก็เลือกเป็น Bluetooth speaker พอเราเชื่อมต่อเป็น Bluetooth speaker สำเร็จแล้วจอมันก็จะดับนะคะ แต่ว่า
เพราะว่าเราใช้แต่เสียง
อ่า เราจะใช้แต่เสียง จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยถ้าเปิดเพลง นี่นะคะ เราก็เปิดเป็นโหมดที่ฟังเพลงแทน หน้าจอของเขาก็จะดับไปแบบนี้ เสียงดีมากได้ยินไหม
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
ตอนนี้พี่หมีตากล้องของเราก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าปิ้นน่ะจะกินไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วย ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ที่ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนะคะ เข้ามาที่ตั้งค่าก็จะมีทั้งหมด หก เมนูนะคะ เมนูแรกก็คือเชื่อมต่อเครือข่าย ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นั่นแหละ เขาก็จะมีให้เลือกประมาณนี้นะคะ อันนี้ปิ้นเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้ว ลืมบอกไปว่าถ้าเปิดขึ้นมาแล้วหน้าจอไม่ชัดนะคะ เราสามารถปรับที่ตรงนี้ได้ หมุนได้เลย เลือกตามที่สายตาเรามองเห็นว่ามันชัดนะ อันนี้ปิ้นก็จะเลือกประมาณนี้นะคะ ชัดแล้ว คือ Netflix เนี่ยเขามีมาให้ในเครื่องเลยนะ เราไม่ต้องไปโหลดอะไรเพิ่มละ ดูหนังผ่าน Netflix ก็แค่นี้เองนะคะ เข้ามาที่หน้า Netflix เรียบร้อยแล้ว ใช้งานง่ายมาก เพื่อเป็นการสร้างสีสันในการแคมปิ้งของเราให้มันสุดขีดไปยิ่งขึ้น ไม่ไม่ดูหนังผีเราดูหนังตลกก็ได้ แล้วเรามาเลือกดูหนังว่าเราจะดูหนังอะไรกันดี
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
นี่นะคะ เสียงกระหึ่มมากเลย แต่ว่าปิ้นไม่กล้าเปิดดังมากนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ลานกลางเต็นท์ เดี๋ยวมันจะรบกวนคนอื่นเขา ภาพชัดเสียงดีมากค่ะ
การที่เราได้นั่งดูหนังสนุกๆ จอใหญ่สะใจ ด้วยโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบรนด์อันดับหนึ่งของไทย ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีต่อใจจริงๆนะคะ ยิ่งได้ดูกับคนพิเศษ เหมือนกับว่าช่วงเวลาตรงนี้มีแค่เราสองคน ยิ่งกว่าซื้อตั๋ว วี ไอ พี อีกนะคะ ส่วนเจ้าโปรเจคเตอร์ เอ็ม วัน plus จี ทู เนี่ยสำหรับเรื่องการใช้งานเป็นให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ ไม่หักเลยค่ะ ติดใจมากจริงๆสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากมีโปรเจคเตอร์ดีๆ อย่าง ViewSonic M หนึ่ง Plus G สอง ไว้ในครอบครองเนี่ยปินแปะลิงก์และรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ
ก็ประมาณนี้นะคะ ปินแนะนำว่าสำหรับใครที่ชอบดูหนังนะในเวลาแบบแคมปิ้งเงี้ยโอ้ยดูในโทรศัพท์ไม่สะใจหรอกนี่ เอาโปรเจคเตอร์แบบนี้ดีกว่าสะใจกว่าเยอะเลย ถ้ากลัวเสียงดังไปก็สามารถใส่หูฟังดูได้นะคะ แต่วันนี้ถ้าแบบว่าเสียงดังรบกวนใครปินก็ต้องขอโทษด้วยนะ แบบลำโพงมันดีจริงๆ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปินได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอดูหนังก่อน
Downs and lows and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.